สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบ ติดตั้ง Windows 10 แบบ UEFI โดยเมนบอร์ดที่นำมาทดสอบวันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ MSI นะครับ รุ่น A320M Gaming Pro นะครับ เป็นบอร์ดตัวนี้นะครับผม เป็นเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ อพอเข้ามาในหน้า BIOS แล้วให้ไปกดที่ Setting นะครับ เลือกที่ Boot ตรง Boot Mode Select เนี่ยให้เลือกให้เป็น UEFI เลื่อนลงมานะครับ ตรง Boot Option 1 ตัวนี้ให้เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เราจะติดตั้ง หมายถึงแฟลชไดรฟ์ที่เราใส่ Windows 10 ไว้แล้ว เพื่อที่จะติดตั้งลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลักๆก็เลือกแค่ 2 ข้อนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ Save แล้วก็ Save Change and Reboot เครื่องก็จะ Reboot ครั้งหนึ่งเข้าสู่โหมดติดตั้ง Windows นะครับ เมื่อเข้าสู่โหมด Windows Setup นะครับ เรายังไม่ทำการติดตั้งนะครับ ให้ใช้คำสั่งก่อนนะครับ กด Shift บวกกับ F10 นะครับ เรียกคำสั่ง DOS ขึ้นมานะครับผม พิมพ์คำสั่ง diskpart disk part กด Enter หนึ่งครั้งครับ ตามด้วยคำสั่ง list disk list disk กด enter หนึ่งครั้งครับ อันนี้จะเป็นการ เรียกข้อมูลของ hard disk ขึ้นมาดูนะครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์เราก็จะเป็นดิสก์0ที่เราจะใช้ติดตั้ง Windows นะครับ เป็นดิสก์0อยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกดิสก์0โดยใช้คำสั่ง select selec disk disk 0แล้วก็ตามด้วย0นะครับ disk 0โอเค ตอนนี้เราเลือกดิสก์0แล้วนะครับ เราเลือกดิสก์0เป็น ดิสที่จะติดตั้ง Windows 10 ตามด้วยคำสั่ง clean clean กด Enter อันนี้เป็นการล้างข้อมูลที่อยู่ในดิสก์0นะครับ ลบ partition ต่างๆ ที่อยู่ในดิสก์0ทั้งหมด คำสั่งสุดท้ายครับ convert GPT successfully โอเคแล้วครับ เป็นการแปลงดิสก์เพื่อที่จะไปติดตั้งแบบ UEFI สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราปิดหน้าตัว DOS นี้ออกไปได้เลยนะครับ ออกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมดของการติดตั้ง Windows แบบปกตินะครับ กด Next ครับ Install ครับ I accept กด Next ครับ Custom Install Windows Only นี้เราเป็นมีอยู่ดิสก์0ได0ไดที่เราจะติดตั้ง Windows นะครับ กด Next ครับ เข้าสู่การ Copy ไฟล์ติดตั้ง Windows แบบ ปกตินะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็ถือว่าจบขั้นตอนของการลง Windows 10 นะครับ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบว่า ฮาร์ดดิสก์ที่เราลง Windows เนี่ย ได้เป็นการเป็นแบบ UEFI แล้วหรือยังนะครับ ให้เรากดปุ่ม Windows R นะครับ Windows บวก R พิมพ์คำสั่ง msinfo 32 นะครับ msinfo 32 msinfo 32 กด Enter ครับ ให้เราดูทางฝั่งขวามือนะครับ ตรงคำว่า BIOS Mode นะครับ ก็จะมีคำว่า UEFI นี่แสดงว่า เราได้ ปรับแต่งให้เป็น UEFI แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า ตอนที่เราลงแบบ UEFI เนี่ยการบูต Windows เนี่ยจะใช้เวลา นานแค่ไหนนะครับ ปกติเนี่ยก่อนหน้านั้นก็บูตเข้า Windows ก็ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ทีนี้ถ้าเราลงแบบ UEFI แล้วเนี่ยเราจะมาทดสอบกันดูว่ามันจะบูตเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะเริ่มเปิดใหม่พร้อมกับจับเวลานะครับ โอ้สุดยอดมากครับผม บูทเข้าสู่หน้า Windows ไม่ถึงนาทีนะครับ31วินาทีนะครับ โอ้เร็วเร็วขึ้นเยอะเลยครับผม31วินาทีเข้าสู่หน้า Windows นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการทดสอบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าจะมี ประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เห็นไหม